อ่าสวัสดีครับ ก็มาอัปเดตตลาดของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงคืน สิบห้า นาทีโดยประมาณละ ก็เป็นการอัปเดตตลาดหุ้นบ้านเราเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนะ ก็คือของวันที่ เก้า ธันวาคมนั่นเอง ตลาดหุ้นบ้านเราก็ปิดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้าสาม จุดนะ ลดลงมา สี่จุดสี่สาม จุด ลดลงไป ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่าการซื้อขายประมาณ สามหมื่นห้าพันแปดร้อย ล้านบาทโดยประมาณนะครับผม ซึ่งหากแบ่งมูลค่าการซื้อขายตามกลุ่มนักลงทุนแล้วเนี่ย ก็คือเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมเนี่ย สถาบันในประเทศก็คือซื้อไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะ ส่วนบัญชีบริษัทหลักทรัพย์ก็คือขายไป สามร้อยสี่สิบสาม ล้าน นักลงทุนต่างประเทศก็ยังคงขายต่อเนื่องนะ เป็นขายไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้าน ส่วนนักลงทุนในประเทศก็คือรายย่อยเนี่ยก็คือซื้อมา แปดร้อยสิบหก ล้านนั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปดูกราฟเซตกัน อ่า อันนี้คือกราฟเซตนะ หลังจากที่เราลองตีฟิโบ ไว้ก็คือตอนนี้เซตคงติดแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งสี่ห้าแปด โดยประมาณเนอะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเซตมีการเปิดเก็บไว้ตรงบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ โดยประมาณเนอะ ตอนนี้คือหากเซตหลุด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ลงมาเนี่ยอาจจะลงไปถึงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เนอะ หากตรงแถวแถวบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ รับไม่อยู่อาจจะไปเจอกันตรงแถวแถว หนึ่งพันสี่ร้อย นั่นเองนะ ตอนนี้ก็เล่นกรอบอยู่ประมาณนี้นั่นเองนะ ใครมีเซตอยู่ก็ลองติดตามทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวตัวถัดไปไปดู ที เอฟ อี เอ็กซ์ กันบ้าง อ่า โดย ที เอฟ อี เอ็กซ์ ตอนนี้แนวต้านของ ที เอฟ อี เอ็กซ์ คือใคร short มาต้องกำหนดจุด stop loss แถวบริเวณ เก้าร้อยสี่สิบสอง นะ เก้าร้อยสี่สิบสอง คือจุด stop loss ของฝั่งขา short นั่นเอง หากยังไม่ผ่าน เก้าร้อยสี่สิบสอง ตอนนี้ short ได้เปรียบนั่นเองนะครับผม โดยจุดทำกำไรของขา short คงแถวแถวต้องไปดูตรงบริเวณ เก้าร้อยสิบเจ็ด จุดโดยประมาณ ว่าตรงแถวแถว เก้าร้อยสิบหก เก้าร้อยสิบเจ็ด จุดตรงแถวนั้นเนี่ย รับอยู่ไหม ถ้าไม่อยู่อาจจะลงไปทดสอบแถวแถว เก้าร้อย เลยนะครับผม ก็คือเป็นบริเวณเส้นฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แต่หากบริเวณ เก้าร้อยสิบหก เก้าร้อยสิบเจ็ด รับอยู่ก็อาจจะ rebound ขึ้นมาได้ อีกทีหนึ่งกรอบ sideway ของ ที เอฟ อี เอ็กซ์ ก็คือ เก้าหนึ่งหก จนถึง เก้าสี่สอง โดยประมาณนั่นเอง เบรกทางไหนก็คือไปทางนั้นนะครับ โดยมีจุดวัดใจก็คือตรงแถวๆบริเวณ เก้าร้อยสามสิบ จุดนั่นเองนะครับผม หากต่ำกว่า เก้าร้อยสามสิบ ฝั่ง short ก็จะยิ่งได้เปรียบ แต่หากยืนเหนือ เก้าร้อยสามสิบ ได้ฝั่ง long ก็ได้เปรียบนั่นเองนะครับผม อ่า ใครมีอยู่ก็ทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ อ่ ลำดับถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ Most Active Value นะ Most Active Value ตอนนี้ก็คือมีอยู่ด้วยกัน หก ตัว ก็คืออันดับหนึ่งเลยเมื่อวันที่ เก้า ธันวาก็คือ KBANK KBANK ก็คือปิดไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทห้าสิบ ตังค์ ตามมาด้วย Delta ปิดไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทห้าสิบ ตังค์ ตามมาด้วยอันดับ สาม คือ BH หรือบำรุงราษฎร์ Hospital ปิดไปที่ สองร้อยสอง บาท ส่วนอันดับ สี่ คือ KTB ปิดไปที่ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ อันดับที่ ห้า คือ ADVANC ปิดไปที่ สองร้อยเก้าสิบห้า บาท และอันดับที่ หก คือ CPALL ปิดไปที่ หกสิบสองบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับ อ่า เริ่มกันที่ KBANK เนอะเมื่อวันที่ เก้า ธันวาก็คือปิดไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทห้าสิบ สตางค์เนอะทำ high ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และทำ low แถวๆบริเวณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน อ่ากราฟ KBANK ตอนนี้ติดแนวต้านบริเวณ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะ หากยืนได้ก็คือ มีลุ้นไปเส้น Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แถวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทห้าสิบ ตังค์โดยประมาณนั่นเอง แต่หากผ่าน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่ได้ก็อาจจะไหลลงมาแถวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เพื่อมาปิด gap นั่นเองเนอะ ใครมีอยู่ก็ทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ อ่าถัดมาก็เป็นพี่เดลของเราเนอะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเขาปิดไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาทเนอะบวกมา สอง บาทบวก หนึ่งจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ โดยเดลต้าทำ high ที่บริเวณ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม และทำ low ที่บริเวณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะ ตอนนี้ที่เดลต้าคือติดเครื่องหมาย ที สอง เนอะก็ใกล้ๆจะปลดเครื่องหมายเดลต้าแล้ว เดี๋ยวต้องมาตามดูกันต่อว่าเดลต้าจะไปทางไหนนั่นเองเนอะ วันที่ สิบสอง ก็รู้กันแล้วว่าจะติดเครื่องหมายหรือจะปลดเครื่องหมายเดี๋ยวก็รู้กัน อ่านี่คือกราฟของเดลต้าเนี่ยตอนนี้ติดแนวต้านบริเวณ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาทเนี่ยหากผ่านไปได้ก็คงขึ้นไปทดสอบบริเวณ Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดนะแถวๆบริเวณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นั่นเอง แต่หากผ่านไม่ได้ก็จะต้องมาดูว่าตรงแถว หนึ่งร้อยสี่สิบหก รับอยู่ไหม ถ้ายังรับอยู่ก็ยังลุ้น rebound ได้ แต่หากหลุด หนึ่งร้อยสี่สิบหก แล้วเนี่ยฝั่ง short จะยิ่งได้เปรียบนะครับผม เอา หนึ่งร้อยสี่สิบหก เป็นเกณฑ์เพราะลงมาทดสอบหลายรอบแล้วรับอยู่นะ เที่ยวนี้ก็คือถ้าลงมาอีกก็ต้องเอาให้อยู่ไม่งั้นอาจจะไหลลงไปแถว หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท หรือ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาท โดยประมาณนั่นเองนะครับ ใครมีอยู่ก็ทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ตัวถัดมาก็เป็น BH หรือโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ปิดไปที่ สองร้อยสอง บาทนะโดยบำรุงราษฎร์ขึ้นไปทำ high ที่บริเวณ สองร้อยเก้า และทำ low ที่บริเวณ สองร้อยหนึ่ง นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันว่าบำรุงราษฎร์จะเลือกทางไหนกันเนะอ่าซึ่งทางบำรุงราษฎร์ตอนนี้ก็คือต้องมาดูว่าตรงบริเวณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทห้าสิบ ตังค์จะรับอยู่ไหม หากรับไม่อยู่ จุด ที่ต้องมาดูกันถัดไปก็คือบริเวณเส้นฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะแถวแถวหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทห้าสิบตังค์หรือจำง่ายๆก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนั่นเองนะว่าจะรับ BH อยู่หรือเปล่านะ จุดแรกก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทห้าสิบ หากยังยืนอยู่ได้ก็ยังมีลุ้นไปทดสอบ สองร้อยสิบสาม สองร้อยสิบสี่ อีกรอบหนึ่งได้เช่นกันนะ แต่หากบริเวณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทห้าสิบ ตังค์รับไม่อยู่ก็คงต้องลงมาทดสอบเส้นฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด คือแถวแถวบริเวณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทโดยประมาณนั่นเองนะครับ ใครมีอยู่ก็ทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ตัวถัดมาก็เป็น ADVANC เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ปิดไปที่ สองร้อยเก้าสิบห้า บาทเนี่ยก็คือไม่เปลี่ยนแปลงทำ high ที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด และทำ low ที่บริเวณ สองร้อยเก้าสิบ โดยประมาณนั่นเองเนอะเดี๋ยวไปดูกราฟกันอ่ากราฟ ADVANC ตอนนี้ก็คือยืนเหนือบริเวณ สองร้อยเก้าสิบสาม บาทได้ก็คงมีลุ้นไปทดสอบเส้นฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด คือแถวๆ สามร้อย บาทนั่นเองเนอะแต่หากหลุด สองร้อยเก้าสิบสาม เนี่ยคือปิดวันหากหลุด สองร้อยเก้าสิบสาม ควรจะ stop loss นะ โดยหากหลุด สองร้อยเก้าสิบสาม เนี่ยอาจจะลงไปทดสอบแถว สองร้อยแปดสิบหก จนถึง สองร้อยแปดสิบ โดยประมาณนั่นเองนะครับ ใครมีอยู่ก็ทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ตัวถัดมาก็เป็น KTB หรือกรุงไทยแบงก์นั่นเองนะปิดไปที่ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ บวกมา แปด สตางค์บวกมา สามจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์โดย KTB เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็คือปิด high เลยนะที่บริเวณ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์นั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน ซึ่งกราฟของ KTB ตอนนี้ก็อยู่เหนือบริเวณฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด คือแถวแถว ยี่สิบเอ็ดบาทสามสิบ สตางค์นั่นเองนะหากยังยืนเหนือ ยี่สิบเอ็ดบาทสามสิบ สตางค์ได้ก็มีลุ้นไปทดสอบแถวแถวบริเวณ ยี่สิบสองบาทสามสิบ หรือ เอาเป้าใกล้ๆก็คือแถวแถวยี่สิบสอง บาทนั่นเองนะ แต่หากหลุด ยี่สิบเอ็ดบาทสามสิบ ใครมีอยู่ก็ควร พิจารณาเรื่องของการ stop loss นั่นเองนะครับผมอ่าเพราะหากหลุด ยี่สิบเอ็ดบาทสามสิบ อาจลงมาทดสอบ ยี่สิบบาทเจ็ดสิบ ตังค์โดยประมาณนั่นเองนะ ก็ค่อยๆตามดูกันต่อไปนะ ใครมีอยู่ก็ทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ อ่าลำดับถัดมาก็เป็น CPALL นะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ปิดไปที่ หกสิบสองบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ลดลงไป ยี่สิบห้า ตังค์นะ โดย CPALL ทำ high ที่ หกสิบสามบาทยี่สิบห้า และทำ low ที่ หกสิบสองบาทห้าสิบ ตังค์นั่นเองนะ เดี๋ยวไปดูกราฟกัน โดย CPALL จะกลับไปเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็ต่อเมื่อผ่านทะลุ หกสิบสี่ บาทขึ้นไปได้นั่นเองนะ แต่หากยังผ่าน หกสิบสี่ บาทไม่ได้เนี่ยก็คือเป็นการย่อจบรอบเพื่อพักฐานนั่นเองนะ โดยจุดเฝ้าระวังก็คือแถวๆ หกสิบเอ็ด บาทนั่นเอง เพราะหากหลุด หกสิบเอ็ด บาทเนี่ยอาจจะลงมาทดสอบแถวบริเวณ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะ โดยที่เส้นฟีโบนัชชี หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคืออยู่แถวๆ ห้าสิบเก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์โดยประมาณนั่นเองนะครับ ใครมีอยู่ก็ทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ อ่าวันนี้ก็ทาง InvestDD ก็มาอัปเดตข้อมูลให้กับเพื่อนๆประมาณนี้ก่อนนะ หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย หากมีข้อแนะนำดีๆเพิ่มเติมก็สามารถแนะนำ อินมาผ่านทาง inbox หรือคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะ งั้นวันนี้ก็ดึกแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ bye bye ฝันดีกันทุกคนครับ